vivo ปล่อยปีก สาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณตื่นเต้น แท็บเล็ต สมาร์ทวอทช์และหูฟังเรือธงทั้ง สาม รุ่น vivo ยกระดับเทคโนโลยีขึ้นอีกระดับด้วยการเปิดตัว สาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น ซึ่งประกอบไปด้วย vivo Pad 5e แท็บเล็ตสุดคุ้ม vivo Watch GT 2 Smartwatch ดีไซน์สวยงาม และ vivo TWS 5 หูฟังไร้สายเรือธงทุกชิ้นมาพร้อมสเปคที่จะทำให้คุณต้องก้าวเข้าไปสัมผัส vivo Pad 5e แท็บเล็ตสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพ แท็บเล็ตระดับกลางนี้มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen สาม ที่แรงกว่าเดิมและแบตเตอรี่ที่อึดจน หมื่น mAh ซึ่งรองรับการชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ จอขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วความละเอียดสูง สองพันแปดร้อย x หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด พิกเซล และอัตราการ refresh สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ทำให้การใช้งานหลาย ๆ อย่างลื่นไหลไปได้อย่างราบรื่นกล้องหลัง แปด เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี พร้อมความจำหลากหลายตั้งแต่ แปด หนึ่งสองแปด จี บี ถึง สิบหก ห้าหนึ่งสอง จี บี ทำให้คุณสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างมาก และยังสามารถใช้งานร่วมกับ vivo Pencil สาม และ Smart Touch Keyboard ห้า เพื่อประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หะยวน ประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่จีน vivo Watch GT 2 smartwatch ดีไซน์สวยงามจัดเต็มความสามารถ สมาร์ทวอทช์นี้มีดีไซน์ที่คล้ายกับ Apple Watch แต่มีเม็ดมะนาวด้านข้างมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด สองจุดศูนย์เจ็ด นิ้วที่สว่างสุดถึง สองพันสี่ร้อย nits มี สอง รุ่นให้เลือก รุ่นบลูทูธและรุ่น eSIM ซึ่งรุ่น eSIM สามารถใช้งานโทรศัพท์ได้ในตัว แต่ที่น่าสนใจคือรุ่นบลูทูธมีแบตเตอรี่ความจุมากกว่ารุ่น eSIM vivo คำถามที่ฉันมีคือทำไมถึงเป็นเช่นนี้ และคุณคิดว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันไหม รุ่นบลูทูธเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองพันสามร้อย บาท vivo TWS 5 หูฟังไร้สายเรือธงที่ตัดเสียงเงียบสุด หูฟังไร้สายระดับเรือธงนี้มาพร้อมไดรเวอร์ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรและรองรับบลูทูธ ห้าจุดสี่ มี สอง รุ่น รุ่นมาตรฐานและรุ่น Hi-Fi ซึ่งรุ่น Hi-Fi สามารถเล่นไฟล์เสียงคุณภาพสูงแบบ เอช ดี ซี และมีเทคโนโลยี DeepX สี่จุดศูนย์ Stereo ที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงอย่างชัดเจน พร้อมระบบตัดเสียงรบกวน ANC ที่สามารถตัดเสียงเงียบได้ถึง หกสิบ ดี บี แบตเตอรี่อึดสุดๆ ทำให้ใช้งานรวมเคสได้สูงสุด สี่สิบแปด ชั่วโมง ยังมีความสามารถในการกันน้ำและกันเศษฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ สาม ตัว พร้อมกันรวมถึงฟังก์ชันแปลภาษาเรียลไทม์ถึง ห้า ภาษาราคาเริ่มต้น สามสิบเก้า เก้า หยวน ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท vivo ทำให้เราตื่นเต้นกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนี้ทั้ง สาม ชิ้นมีสเปคที่น่าสนใจและคุ้มค่าจัดเต็มความสามารถในหมวดหมู่ตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นอย่าลืมตรวจสอบ vivo Pad 5e vivo Watch GT 2 และ vivo TWS 5 ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักเทคโนโลยีใหม่ๆนี้ แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่า vivo จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนี้มาใช้กับสมาร์ทโฟนเรือธงของพวกเขาได้อย่างไร จะมีการปรับปรุงในอนาคตหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ